Happy Mother's Day My Mom My Mate โมเมนต์สุดซี้หมามีสุดเลิฟ วันนี้เราจะมาพิสูจน์ความซี้ด้วยภารกิจ One Day with หมามีที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลกันค่ะ วันนี้เราจะมาเดินเที่ยวกินช็อปแล้วก็อยู่ด้วยกันทั้งวันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเพิร์ธจะเดาใจคุณแม่ว่าอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันแม่ปีนี้ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเพิร์ธจะให้คุณแม่เขียนสิ่งที่อยากได้ลงในกระดาษก่อนค่ะ จบวันเดี๋ยวมาเฉลยกันว่าเพิร์ธเดาถูกหรือเปล่า โอ้ยในใจแม่ CF แล้วค่ะ แต่ทำเป็นเนียน พอแยกกันช็อปอะคุณแม่ช็อปไม่หยุดเลยค่ะ เซรั่มขวดนั้นแน่ๆทดไว้ในใจดีกว่า เอาจริง ตอนกินข้าวด้วยกันอะคุณแม่มีความสุขมากเลยค่ะ แต่ว่าพวกเราก็สายกินกันอยู่แล้ว แถมในศูนย์เนี่ยของอร่อยคือเพียบ เดายากเลยอะว่าอันไหนแม่จะ love ที่สุด มามี น่ารักมาก ได้เวลาเฉลยแล้วค่ะ ยากมากๆ แต่ว่ามาลองดูกันค่ะว่าพอจะเดาถูกหรือเปล่า จริง ๆ ก็มีในใจแล้ว น่ารักอ่ะ
ตอนที่เขาบอกว่าถ่ายงานวันนี้จะชวนไปอยู่ด้วยกันทั้งวันนั่นแหละ แม่ได้ยินแค่นั้นก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ แม่ดีใจนะคะที่โตมาแม่กับน้องเพิร์ธเนี่ยยังสนิทกัน หลายคนบอกว่าพอลูกโตก็เหมือนจะเสียลูกตัวน้อยไป แต่แม่ดันได้เพื่อนสนิทมาแทนค่ะ เพื่อนที่สนิทที่สุด พูดได้ทุกเรื่องที่สุด แล้วก็ไม่มีวันเลิกคบกันด้วยนะคะ
ก็อยากขอบคุณคุณแม่ค่ะ ที่เป็นทั้งแม่ ทั้งเพื่อน แล้วก็อยากให้เราสองคนน่ะเป็นทุกอย่างให้กันอย่างนี้ไปนานๆ Happy Mother's Day ค่ะ